รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศบราซิลสร้างสิ่งที่น่าทึ่งด้วยการตัดถนนสายเล็กๆเป็นเส้นตรง มีความยาว 147 กิโลเมตร และตั้งชื่อว่า Transpantaneira เป็นถนนที่ต้องหยุดรถทุก 2 นาที เพราะมีสัตว์ป่าและนกอาศัยอยู่ข้างทาง สัตว์เหล่านี้ปรากฏกายให้ถ่ายภาพกันไม่หยุด นับเป็นเส้นทางมหัศจรรย์และสวรรค์ของนักถ่ายภาพธรรมชาติ และยังใช้พื้นที่อาศัยของสัตว์ป่าเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับการนำภาพที่ดีไปเผยแพร่ให้คนทั้งโลก เห็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติใจกลางประเทศบราซิล เรื่องเล่าข้ามโลกวันนี้เสนอตอนถนนสาย Transpantaneira ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องเล่าข้ามโลกตอนนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมไปนั่งรถบนถนน ที่ยาว 147 กิโลเมตร อยู่ที่ประเทศบราซิล เรียกว่าถนน Transpantaneira เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าถนนนี้มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็สนุกอย่างไรด้วยครับ ครั้งแรกที่เราเข้าไปบนถนนแห่งนี้เป็นเวลากลางคืน ก็นั่งรถไปเพื่อจะไปสู่ที่พัก ก็มองอะไรไม่เห็นก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษครับ ก็เป็นถนนดินขรุขระเป็นธรรมดา มีข้ามสะพานด้วยเป็นบางช่วงครับ ก็การนั่งรถเวลาค่ำคืนนะครับ หลังจากที่เดินทางเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ย ก็รู้สึกเพลีย เพราะว่าวันนี้นะครับ ตอนเช้าเนี่ย เราเดินทางออกจากป่าชายขอบของอเมซอนที่เมืองคริสตาลิโน ก็จากที่พักก็มาเรือ แล้วก็มาขึ้นรถยนต์ จากรถยนต์ก็มาขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องบินมาถึงเมืองคุยบ้า จากเมืองคุยบ้าเราก็นั่งรถมาครับ ออกมาเย็นๆ และกว่าจะมาเข้าเขต Transpantaneira เนี่ย ก็เป็นเวลา ค่ำแล้ว อยากจะเรียนว่าถนน Transpantaneira เนี่ยครับ วิ่งผ่านพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียกว่า พันธนาว เป็นของประเทศบราซิล พวกเราก็นั่งกันเงียบๆนะครับ บางคนก็เงียบไปด้วย ในรถเวลากลางคืน แต่ตอนหนึ่งครับช่วงหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น รถมาถึงสะพาน คนนำทางของเราซึ่งเป็นเจ้าของหลอดซึ่งมารับเราเนี่ย นะก็บอกให้หยุดรถแล้วบอกพวกเราเอากล้องลงมาเลย นะผมก็เชื่อฟังเขายังไม่เห็นอะไรมากนะครับพอลงมาจากรถเขาชี้ไปที่กลางสะพาน เราก็เห็นตัวกินมดเล็ก นะ Lesser Tamandua นะเป็นตัวกินมด ซึ่งปากยาวแหลมนะครับขนฟูเดินอยู่กลางสะพานโอ้เป็นโชคดีจริงๆครับ พวกเราก็ออกไปถ่ายภาพเป็นใหญ่ทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งด้วย ส่วนตัว เอดูอาโดซึ่งเป็น ผู้จัดการหลอดเป็นเจ้าของเนี่ยครับก็รีบวิ่งไปดัก <laughs> ตัว กินมดเล็กเนี่ยครับไม่ให้ลงจากสะพานไปเพื่อเปิดโอกาสให้เราได้ภาพกันได้เต็มที่ ก็เลยทำให้การที่นั่งเงียบซึมเศร้ามาตลอดทางนะครับง่วงกันมาตลอดทาง ก็มาเจอ จุดนี้นะครับก็เลย ออกกำลังกัน สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่งเจ้าตัวกินมดเล็กนี่ก็เดินลงจากสะพานหายไป เราก็นั่งรถต่อไปยังที่พักครับ พวกเราดีใจที่มาพบเจ้าตัวกินมดเล็กนี่โดยบังเอิญอย่างไม่คาดฝันครับซึ่งตามปกติเนี่ยมันจะซ่อนตัวแล้วขี้อายเหมือนกันแต่นี่เวลากลางคืนครับแล้วก็แทบจะไม่มีรถวิ่งผ่านมามันสงบเงียบเจ้าตัวนี้ก็เลยออกมาเดินเล่น บนถนนกลางสะพานครับก็เลยได้พบกับคณะของเรา พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าตามปกติเจ้าตัวกินมดเล็กก็พบยากนะครับแต่เมื่อพบแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะแถวนี้นี่คงจะมีสัตว์ป่า ได้พบกันมากมายทำให้เราหวังไปถึงวันต่อๆไปครับ
Guys like this guy who is selling macaques, macaques, capybaras, caimans. This Transpantaneira highway is very busy now, but 1st of March 1st, only cows, capybaras, caimans cross the road, no car.
ถนนแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมเมืองคุยบ้า ไป 147 กิโลเมตรจนไปถึงแม่น้ำสายใหญ่ที่เรียกว่าแม่น้ำคุยบ้าเหมือนกันครับ แต่บนเส้นทางนี้ 147 กิโลเมตรเนี่ย ผ่าน สะพาน 122 แห่งครับเราต้องข้ามสะพานเนี่ย 122 แห่ง เพราะว่าพื้นที่ของพันธนาวเนี่ยนะครับประมาณ 150,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่กว้างขวางมากเลยแล้วก็มีแม่น้ำเนี่ยไหลไปมาทำให้พวกเราต้องข้ามสะพานถึง 122 แห่ง แต่บนถนนเส้นนี้ครับ เป็นเส้นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มา เพราะว่านั่งรถบนถนนเส้นนี้เนี่ย เราจะพบทั้งสัตว์ป่าพบทั้งนกมากมายหลายชนิด ท่านเชื่อไหมครับว่า ผมมาอยู่ที่ ลอดจ์บนถนนเส้นนี้เนี่ย พบนกเนี่ยนะครับประมาณ100ชนิด ชนิดต่างๆประเภทต่างๆกัน ก็เราทำให้พวกเรานี่ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็คึกคักมากครับเพราะว่าเรามาเนี่ยต้องการถ่ายภาพสัตว์ป่าของบราซิล
ผ่านครับได้ครับได้ครับ
การเดินทางบน Transpantaneira เนี่ย ก็เดินทางได้2วิธีครับ โดยรถยนต์หรือโดยการเดิน ซึ่งตอนแรกเราก็นั่งรถยนต์นะ แต่ปรากฏว่าเมื่อนั่งไปเรื่อยๆเนี่ยครับต้องหยุดแทบทุก 2-3 นาที เพราะว่าสองข้างทางเนี่ยครับมีนกน้ำมีจระเข้ไคแมนมีสัตว์ป่าวิ่งไปวิ่งมาให้เราถ่ายตลอดเวลาทำให้เราต้องลงจากรถมานั่งรถไปในที่สุดเราบอกเอาอย่างนี้บอกคนรถ ขับไปล่วงหน้า ไปรอเรา3 กิโลเมตรข้างหน้า แล้วจากตรงนี้เนี่ยเราจะเดินไปเพราะจะทำให้ถ่ายภาพกันสนุกมากเลยครับ แล้วก็จริงๆครับพอเดินไปเนี่ยนะครับถ่ายภาพเนี่ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาของถนนเนี่ยมีภาพไปถ่ายตลอด จนทำให้ผมเนี่ยนึกถึงโฆษณาของหนังสยองขวัญหนังผี ที่เรียกว่าที่บอกว่าอะไร สุดสยองทุก2 นาทีเนี่ยนะครับของเราก็เลยมาเปรียบเทียบว่าเท่ากับยกกล้องทุก2 นาทีเหมือนกัน ที่จริงจุดที่เราอยู่บนถนน Transpantaneira เนี่ย เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอาณาเขตอันกว้างขวางมหึมาของพันธนาวซึ่งมีพื้นที่ถึง 150,000 ตารางกิโลเมตร แต่ขนาดมาจุดเล็กๆเนี่ยครับเราก็ได้พบได้ถ่ายภาพสัตว์ป่าและนกเนี่ยมากมายครับ เจ้าคาปิบาร่าเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ถิ่นเดียว ของบราซิลหรือ endemic ของที่นี่ แล้วก็เป็นสัตว์ฟันแทะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวเมียก็แตกต่างกันนะครับตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเขาเดี่ยวนะครับอยู่บนกลางศีรษะเดี๋ยวท่านก็คงสังเกตเห็นครับ สัตว์ป่าซึ่งเป็นสัตว์ถิ่นเดียวอีกชนิดหนึ่งของพันธนาวของบราซิลก็คือจระเข้เคแมนสายพันธุ์พันธนาว จระเข้ชนิดนี้นะครับมีอยู่มากมาย แต่ก็อยู่ในน้ำนะครับไม่ขึ้นมาเดินเพ่นพ่านบนถนน แต่จระเข้ที่นี่ จะเรียกว่าจะดุร้ายก็ไม่เชิงนะครับ เราดูเนี่ยมันน่ากลัวก็จริง แต่ว่าได้ทราบมาว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เขาบอกบางครั้งเนี่ยนะครับพวกชาวพื้นเมืองเนี่ยลงไปว่ายน้ำในหนองน้ำเนี่ยไอ้จระเข้เคแมนเนี่ยว่ายหนีนะ <laughs> ว่ายหนีมันไม่มาใกล้ไม่มากิน มนุษย์ครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีแต่ขอแนะนำก็ เราเป็นคนแปลกหน้าไปก็อย่าไปลองดูกันแล้วกันครับ จระเข้เคแมนก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่เราไปพบที่ คริสตัลลิโนป่าคริสตัลลิโนซึ่งเป็นป่าชายขอบของอเมซอนนั้นก็อีกลักษณะหนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าที่นี่ครับและที่นั่นก็ทราบว่ามีความดุร้ายพอสมควรเหมือนกัน แต่ที่นี่ ในแม่น้ำคุยาบ้า เมื่อเราไปถึงเนี่ยเราก็เจอจระเข้เคแมนสายพันธนาวเหมือนกัน แต่ที่นั่นนั่น ตัวใหญ่กว่าที่เราพบระหว่างทางนี้ครับ ที่ถนน Transpantaneira เนี่ยนะครับ ก็มี night safari เหมือนกัน คืนที่เราไปพักคืนต่อมา หลังจากอาหารเย็นแล้ว เจ้าของ ที่พักก็บอกว่าจะนำเราออกไปนั่งรถไป night safari เราก็นั่งไปก็หลังจากทานอาหารเย็นทานประมาณ 2 ทุ่มครึ่งกว่าจะเสร็จก็ 3 ทุ่มครึ่งกว่าจะได้ออกไปก็ 4 ทุ่มแต่ก็ดีนะครับเงียบสงัดนี่ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวสัตว์ป่าอาจจะออกมาเพราะว่ายิ่งดึกเนี่ย ก็จะไม่เจอสัตว์ป่า ก็อย่างที่ผมเรียนนะวันแรกที่เรามาถึงเราก็พบตัวกินมดเล็ก ก็เวลาในราวนี่ครับในราว 4 ทุ่มเนี่ยเดินอยู่บนถนน Transpantaneira วันนี้เราก็หวังจะพบสัตว์ป่าอีกนะครับแต่ก็เรียนท่านผู้ชมว่าผิดหวังครับ เพราะว่านั่งรถไปเนี่ย ไม่ได้พบอะไรครับก็พบงูเลื้อยข้ามถนนไปตัวหนึ่งก็ขนาดไม่ใหญ่นั่นนะครับไม่ใช่อนาคอนดา <laughs> เราก็หวังจะพบอนาคอนดาเหมือนกันแต่ไม่ได้พบครับก็ คืนนั้นก็มี night safari ก็ไปสักชั่วโมงกว่าแล้วก็กลับมาที่พักครับ ท่านผู้ชมครับ ผมใช้คำว่าผิดหวังแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นธรรมชาติของช่างภาพสัตว์ป่าเพราะเวลาเราไปเนี่ยบางทีเราได้พบสิ่งที่ไม่นึกว่าจะได้พบ นะหลายชนิดของสัตว์ป่าที่ เราไม่ได้พบแต่หวังจะพบ ก็มีครับก็เรียกว่ามีทั้งสมหวังและผิดหวัง การเข้าไปชมและถ่ายภาพสัตว์ป่าที่ Transpantaneira นี่ อีกวิธีนึงคือการเดินเท้าซึ่งก็สนุกครับเพราะพวกเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทราบมาว่าการเดินป่าที่นี่ก็ไม่มีอันตราย เราก็ออกเดินกันก็ได้เห็นภาพสัตว์ป่าต่างๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องลิง นะซึ่งอยู่บนต้นไม้ แล้วก็นกเพราะถ้าเผื่อนั่งรถไปเนี่ยครับพอรถจอดปั๊บเนี่ยทั้งลิงทั้งนกเนี่ยมักจะหนีไปแต่ถ้าเราเดินไปเงียบๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสพบมากดังที่เราได้นำภาพทางวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่แหละครับ
ขลาโอ๊ยโอ้โหเมขลาสุวรรณหงส์ เพียบโอ้โห โอ้โหตายตาย โอ้ตาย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 คุณเอ้ย กำลังจะกด stop อยู่แล้ว โอ้โห ตายตายพระคุณเอ้ยพระคุณเอ้ย
ถนน Transpantaneira สายนี้ มีความยาวทั้งหมด 147 กิโลเมตร ผ่านสะพานทั้งหมด 122 แห่งครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดลงที่แม่น้ำคุยาบ้า ซึ่งแม่น้ำคุยาบ้านี่มันเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาลงเรือ เพื่อล่องเรือชมแม่น้ำ ซึ่งในแม่น้ำสายนี้ก็จะพบทั้งจระเข้ทั้งนกน้ำและเสือจากัวครับแล้วก็ยังมีนากยักษ์อีกด้วยนะครับที่จะพบที่แม่น้ำสายนี้ซึ่งวันหลังเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าคณะของเราเนี่ยนั่งเรือชม บนในแม่น้ำคุยาบ้าเนี่ยได้พบสัตว์ป่าอะไรบ้างครับ
นะครับเดี๋ยวครับ
ขากลับบนถนน Transpantaneira เนี่ยนะครับ เราได้พบกับเต่าชนิดหนึ่งก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Turn Neck Turtle หมายความว่าคอของมันเนี่ยหมุนได้หันได้ นะครับไปรอบเขาถึงเรียกว่า Turn Neck Turtle ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไร นอกจากนั้นเรายังได้พบสมเสร็จบราซิลครับซึ่งก็พบยากเหมือนกันเราโชคดีมากครับ นั่งขับรถไปเนี่ยครับเห็นเจ้าสมเสร็จบราซิลตัวเนี้ย ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปจอดรถรอครับสักครู่หนึ่งมันก็ข้ามกลับมาให้พวกเราถ่ายภาพได้ครับ การพบสมเสร็จบราซิลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับเขามาสั่งลามาอำลาเราเพราะว่าขามาเราได้พบไอ้ตัวกินมดเล็กนี่ครับ Lesser Tamandua เนี่ยโดยไม่ได้คาดฝันเหมือนกันครับ การตัดถนน Transpantaneira เส้นนี้เนี่ย ก็นับว่าเป็นความคิดที่ดีครับและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพราะว่าเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวบราซิลเองชาวอเมริกาใต้และก็มาจากทั่วโลกนะครับที่จะมาชม พื้นที่ชุ่มน้ำพานทนาอันกว้างใหญ่ไพศาล ถ้าไม่มีถนนเส้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปชมกันยังไงเพราะนั่งเรือไปก็คงมีปัญหา นะครับเพราะติดเกาะแก่งต่างๆ แต่เมื่อมีถนนนี่เราก็นั่งรถ ไปได้ครับ147 กิโลเมตร แล้วก็มีผู้คนมามากมายจากหลายแห่งนะครับ เราได้พบคณะดูนกจากสหรัฐอเมริกา มาเพื่อดูนกอย่างเดียวเลยแล้วเขาก็จอดรถแล้วก็เดินไปตามถนนเพื่อจะดูนก ชนิดต่างๆ แล้วสัตว์ป่าก็มีให้ชม เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาสัมผัสได้มาชมสัตว์ป่าใกล้ชิดเนี่ย ก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ครับ เพราะเราได้มาเห็น มาถึงถิ่นที่อยู่ของพวกนี้ ก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะช่วยกันอนุรักษ์รักษาสัตว์ป่าพวกนี้ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยต่อไปครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันตอนหน้าครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ